ครูธัญเนี่ยยังไม่ได้เริ่มต้นทำบนใบหน้าเลย ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงบนใบหน้าแล้วค่ะ หน้าเหี่ยวสามารถแก้ได้ด้วยการแว็กนะคะ การแว็กเนี่ยเราใช้แว็กเย็นหรือแว็กร้อน เราใช้แว็กในอุณหภูมิปกติเนี่ยแหละค่ะ พอเมื่อเราโดนบนร่างกายของเรานะคะ ในอุณหภูมิร่างกายของคนเราเนี่ยมันจะมีความร้อนอยู่ในตัวอยู่แล้ว และในความร้อนตัวนี้มันจะทำให้แว็กละลาย จุดที่ครูทำนะคะ เป็นจุดเดรนระบบการเดรนของน้ำเหลือง น้ำเหลืองเนี่ยคืออะไร น้ำเหลืองก็คือเซลล์ที่มันเสื่อมสภาพ อยู่ในร่างกายของคนเรา ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดดำนะคะ มันจะถูกลำเลียงลงไปที่ท่อน้ำเหลือง ซึ่งท่อน้ำเหลืองเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นตะข่ายที่อยู่บนทั่วร่างกายของคนเรา แต่วันนี้เนี่ยครูธัญจะมาพูดถึงการเดนน้ำเหลืองบนใบหน้านะคะ เพื่อเป็นการทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยยกกระชับขึ้น คนที่มีปัญหาเรื่องผิวหย่อนคล้อย อีกหนึ่งสาเหตุก็เกิดจากการที่น้ำเหลืองเนี่ยค้างค้างอยู่บนใบหน้า มันก็เกิดทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดความหย่อนคล้อย ท่าที่ทุกคนเห็นนี้นะคะ เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของระบบน้ำเหลืองค่ะ กระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลือง เทคนิคนี้นะคะ เป็นเทคนิคการทำของสไตล์อาคีร่าที่อาคีร่าที่เดียว ศาสตร์นี้นะคะครูธัญเนี่ยได้ไปเรียนถึงจากประเทศเกาหลีเลย ในเมืองไทยของเรายังไม่มีการเปิดการเรียนการสอน มีครูธัญเนี่ยแหละค่ะเปิดสอน ไม่ต้องบินไปไกลถึงต่างประเทศก็สามารถมาเรียนการแว็กหน้าสไตล์อาคีร่าได้ที่ครูธัญแล้วนะคะ จุดแต่ละจุดที่เราทำเนี่ยค่ะจะเป็นจุดความสัมพันธ์ของต่อมน้ำเหลืองหมดเลยนะคะการเรียนน้ำเหลืองทำไมถึงช่วยให้หน้าหายเหี่ยว เพราะว่าอายุที่เยอะมากขึ้นเนี่ยค่ะ ผิวของเรามันไม่มีความแข็งแรงเหมือนแต่ก่อน ผิวของเรามันก็มีความหย่อนคล้อยตามอายุที่เยอะมากขึ้นอยู่แล้ว ของเสียเนี่ยก็คือตัวน้ำเหลืองเนี่ยค่ะ ไปสะสมบนใบหน้าของเราเนี่ยมันก็เกิดความห้อยความคล้อย ความหย่อนขึ้นมา บางคนเนี่ยจะแบบว่าเห็นเลยเป็นลูกๆห้อยออกมานั่นนะคะ มันก็คือน้ำเหลืองที่ค้ำค้างอยู่บนใบหน้า ฉะนั้นการแว็กแบบนี้เนี่ยค่ะมันจะช่วยกระตุ้นระบบการทำงานของต่อมน้ำเหลือง ให้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยขับของเสียออกจากร่างกายได้อย่างง่ายๆขึ้น จุดนี้นะคะจะเป็นจุดต่อมน้ำเหลืองใหญ่นะคะ ซึ่งแต่ละจุดที่ครูธัญทำมาเนี่ยเป็นจุดของต่อมน้ำเหลืองทั้งนั้นเลยนะคะ แต่จุดตรงนี้เป็นจุดตรงบริเวณส่วนที่สำคัญมากๆ ซึ่งเราจะต้องมีการทำทั้งหมดบริเวณตรงช่วงนี้หกจุดด้วยกัน ท่านี้เป็นการกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลือง เพื่อเป็นการเดนน้ำเหลืองที่มันตกค้างอยู่บนใบหน้า และท่านี้นะคะ สามารถที่จะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ย เรียวขึ้นได้เลย การแว็กหน้านะคะ ไม่ควรทำทุกวัน เพราะว่าจะเป็นการรบกวนผิวมากเกินไป สามสี่ วันควรทำแค่ครั้งหนึ่งค่ะ เราทำเพียงแค่นี้นะคะ เราสังเกตดูเลยค่ะว่าหน้าฝั่งนี้จะเรียวกระชับขึ้นเป็น V shape ขึ้น ครูธัญเนี่ยเริ่มต้นทำแค่บริเวณตรงส่วนล่างเท่านั้นเอง ยังไม่ได้เริ่มต้นทำบนใบหน้าเลย ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงบนใบหน้าแล้วค่ะ ลองสังเกตดูนะคะว่าหน้าบริเวณฝั่งด้านนี้เนี่ยค่ะเรียวขึ้นเลย ยกกระชับขึ้นได้เลย นี่คือผลจากการที่เราแว็กยกกระชับปรับรูปหน้าสไตล์อาคีร่านะคะ ถ้าท่านใดนะคะ สนใจอยากเรียนแว็กยกกระชับปรับรูปหน้าสไตล์อาคีร่านะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะว่าคุณไม่ต้องบินไปไกลถึงประเทศเกาหลี คุณมาเรียนที่นี่นะคะ มาเรียนกับครูธัญ และคุณจะได้ใบ certificate จากสถาบันชั้นนำของประเทศเกาหลีด้วยนะคะ เป็นใบรับรองในการเรียนจบค่ะ ตอนนี้นะคะยังไม่มีใครทำในเมืองไทย ถ้าคุณได้มีโอกาสเรียนรู้ก่อนทำก่อน คุณก็สามารถสร้างรายรับได้ก่อนใคร และสิ่งที่ดีที่สุดเลยคือคุณไม่มีคู่แข่งเลยค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณอยากจะเป็นคนที่สร้างรายรับจากการนวดหน้าได้ อยากที่จะเปลี่ยนสองมือตัวเองเป็นเครื่องมือผลิตเงินได้ ก็สามารถมาโรงเรียนกับครูธัญได้ค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก เพราะทุกอย่างที่ครูธัญสอนให้คุณคือประสบการณ์ทั้งชีวิตที่ครูธัญทำแล้วประสบความสำเร็จ พร้อมถ่ายทอดพลิกชีวิตให้กับลูกศิษย์ของครูทุกคนค่ะ